เดี๋ยวเราจะมาดูข้อ แปดจุดสี่ กันนะคะ เขาให้เราพิสูจน์ว่าถ้า c มากกว่า ศูนย์ และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี แล้ว A น้อยกว่า B ค่ะ อันดับแรกเราก็ให้ เอ บี ซี เป็นจำนวนเต็ม ให้ เอ บี ซี เป็นจำนวนเต็ม แล้วเราก็จะสมมุติ c มากกว่า ศูนย์ และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี ทีนี้ เนื่องจาก c มากกว่า ศูนย์ เนี่ย ก็คืออะไรคะ นั่นคือ c ลบศูนย์ เป็นจำนวนนับ ซึ่ง c ลบศูนย์ เนี่ย ก็เท่ากับ c ซึ่งก็เป็นจำนวนนับ ใช่ไหม ต่อไปและ และ A C น้อยกว่า บี ซี หรือว่า บี ซี มากกว่า เอ ซี นั่นคือ บี ซี ลบ เอ ซี เป็นจำนวนนับ ทีนี้เราก็ได้แล้วว่า เนื่องจาก บี ซี ลบ เอ ซี เท่ากับ เราเห็นตัวร่วม C ใช่ไหม เราก็ดึง C ออกมา นอกวงเล็บ ด้านในก็จะเป็น B ลบ A ซึ่ง C คูณ B ลบ A ของเราก็เป็นจำนวนนับ เขียนไว้ด้านข้างๆนะ B ลบ A เป็นจำนวนนับ ถ้าเรารู้แล้วว่า C ของเราเป็นจำนวนนับ แล้วทั้งก้อนเนี้ยก็เป็นจำนวนนับ แสดงว่าในวงเล็บของเราคือ b ลบ a เนี่ย ก็เป็นจำนวนนับเหมือนกัน เราก็เขียนว่า b ลบ a นั่นคือ b ลบ a ก็เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ดังนั้น b ก็จะมากกว่า a หรือว่า a น้อยกว่า b นั่นเอง